จูนให้ผมหน่อย
ฮะ โน้นมือจูนน่ะนะ
แกแนะนำมาว่า พี่ปีชานะครับ แกแนะนำนะ
เดี๋ยวแนะนำว่า อันนี้ซื้อมาจากไหน
ค่าจูนอันนี้สั่งตู้ช่างโหน่งเนี่ยครับ
ช่างโหน่งอยู่นนจำปานะ
ใช่ครับ W80
W80
ครับเสียงกลางก็ของแก
ดอก W80 ไม่ใส่ดอกของอะไรดอก
Challenger 650ครับ
Challenger 650 มีทั้งหมดกี่ใบเนี่ย
ครับ มี6ใบครับ
6ใบแต่วันนี้ต่อเปิดแค่2ใบเนาะ
ยัง ใช่ครับ
เสียงกลางมีกี่ใบ
มี6เหมือนกันนะ
เสียงกลางก็6แสดงว่าเล่นแค่6 คูณ 6
ใช่ครับ
เบส Challenger เสียงกลาง12นิ้วหรือ15นี่
12ครับ
12นิ้ว
ครับ
ดอกของอะไรนี่
300S
E 300S
ครับ
แหลมตอง 8มี
ใช่
network ไหม
มีครับของอะไร NPE
ของ NPE
ครับ
network เป็นของ NPE
ใช่
วันนี้เอ้ยมึงมาทำไมวะ <laughs> วันนี้ก็คือเป็น ฉลองครบรอบวันเกิดลูกชาย
แล้วก็ลูกชายครบ1 ขวบครับ
1 ขวบเนาะ
ใช่ครับ
ก็คือตอนที่ท้อง2 เดือนก็ได้เอ่ยปาก
อยาก
ว่า
<laughs> อยากได้ลูกชาย
ถ้าได้ลูกชายก็จะเอารถแห่มาเล่น
ใช่
อันนี้เล่นเครื่องเสียงนี่นานยังเนี่ย
เพิ่งเล่นได้ปีเดียวครับ
ปีเดียวอ่ะปกติเราเป็นคนบ้านไหนนี่
ใช่ครับ ลักเขตครับ
บ้านละเขตแต่มาเป็นเขยอยู่บ้าน
บ้านสวนนอก
สุนนอกเนาะ
ใช่
ลูกกี่คนแล้วนี่
สองครับนี่คนโต
อ๋อนี่ลูกสาวอ่ะลูกสาวเหรอ กี่ขวบแล้วคะ กี่ขวบแล้วคะ
อนุบาลสองค่ะเพิ่งเข้าอนุบาลสอง
วันนี้ก็คือคุณพ่อนะครับคุณพ่อ
ครับ
วันเกิดลูกชาย1 ขวบครับ แล้ว power มีใช้ของไหนบ้างเนี่ยอาจารย์
จะมี ของ SAE 10X ขับกลาง
SAE 10X ขับกลาง
แล้วจะมี Honix Pro 15ไว้ขับเบสแต่อยู่ข้างใน
เอาแต่อยู่ข้างในแต่วันนี้เราใช้แค่นี้เราก็
ใช่ครับ
channel ละ2ดอก
ครับ
ก็คือที่ใช้ตัวนี้ไป channel ละ2ดอกครับผมใช้แท่นเดียวไอตัว Roadwell นี่อันนี้เขาเรียกอะไรวะ
ขับมอนิเตอร์ครับ
ริโวโรตัวนี้ไว้ใช้ขับมอนิเตอร์นะครับตัวนี้ซื้อมาเท่าไหร่นี่ตัวบางเนี่ย
2,000 กว่าครับ
2,000 กว่าบาท
ครับใน Shopee
สั่งมาจาก Shopee ครับตัวนี้
ใช่ครับช่วงโปร
โอ้ cross ก็เป็นดีมีมาร์คครับผมอันนี้เอฟเฟกต์นอกบ่ อันนี้คืออะไร
ใช่ครับเอฟเฟกต์นอกครับ
เป็นเอฟเฟกต์ใช้ช่วยตัว mix sound base นะครับ
มินิมินิ
มินิ แล้วปกติรับงานไหม
รับอยู่ครับ
6 คูณ 6นี้รับงานราคาเท่าไหร่
ก็ เอ่อ แต่ถ้าเป็น2คืนนะจะอยู่ที่2,000ถึง2,500ต่อคืน
เสร็จงาน ต่อคืนใช่ไหม
ใช่ครับถ้าเป็น
2,000 ถึง 2,500
ใช่ถ้า คืนเดียวก็อยู่ที่3,000ถึง 3,500
อ๋อถ้าเป็นคืนเดียวก็ 3,000 3,500
ใช่ครับผม
ก็คือตีราคาเหมานั่นแหละ
คือราคาเหมา
แต่ถ้า2คืนก็คืนละ 2,000 ถึง 2,500
ครับก็คือลดให้มันนิดนึง
อืม
ครับ
อ๋อ
แล้วถ้าได้หลายคืนหน่อยก็จะลด
เออ
ครับ <chuckles>
โอ้ผูกแขนแล้วเนาะ
ครับผูกแขน
ผูกแขนลูกชายเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วข้างในโอ้บ้านสวยมากเลยครับนะ ก็วันนี้ก็เอารถแห่มินิบัสมงคลซาวมาทำการแสดงนะครับนะแก้บนหรือว่าง่ายก็คือเอ่ยปากไปแล้วนั่นแหละเอ่ยปากไปแล้วได้ลูกชายสมใจปรารถนาก็ เอารถแห่มาจอดเล่นตามที่เคยได้ปรารภไว้นะครับ ให้พี่น้องได้สนุกเนาะ
ใช่ครับเอามาให้ญาติแล้วก็พี่น้อง พี่ๆน้องๆ <chuckles>
อ่ะเดี๋ยวฟัง2x2ครับเดี๋ยวผมเอา ล็อกหน้าจอแล้ว เอาเพลง ที่เลือกไว้นั่นแหละปากกากรอมขเนยนะเมื่อกี้นะครับในเพลงนี้แหละครับอ่ะ ฟังกันเตรียมเพราะๆครับชุด2x2ครับจริงๆมี6x6นะแต่ฟังแค่นี้พอ อันนี้ก็คือที่บ้านเจ้าภาพนะครับมีเครื่องด้วยนะครับ ชื่อทีมงานณัฐชนซาวครับผม นี่ฮะเจอ ติดต่อได้ตามนี้นะครับ มาฟังระบบเสียงก่อน2x2เบาๆ
កលពីឆ្នាំទៅបងនឿមនាងឡើងភ្នំរុងថាភ្នំធំចឹងក្រុងអូធំអុយបងភ្លៀងលលឹមតៅអង្គុយក្រមសាលាកាច់បកាមយនាងស្រីឆ្នាំនេះផតទៅអូនងចូលឆ្នាំថ្មីចាត់ក្រមុំនាងស្រីគិតដល់ថ្ងៃឡើងភ្នំរុង អង្គលពីបងអើយបកាថាស្លាញ់ស្រីណាណានណានអើយស្រីធរមានផជានាងឋានទៅស្រតលង បែតឃើញថាប្រាសាទភ្នំរុងគួទ្រូងម្ដេញធ្វើណយ៉ាងណាលឺអ្នកស្រុកគីល្បីថាបងមានគូសងសាអាយយជឿចាត់ឡើងប្រសាថាស្រ័យងានឹងដាច់នៅខយល អូយបងមានความសោកน้องสงสารกระหม่อมทำไม បងភ្លេចពីអញយាយថាព្រៃស្រីបានដល់ព្រៀងវាទៀព្រៀបដូចត្រកលកមៃកងវល់គឺ ដល់
ตู้จากช่างโหน่งหมดเลยครับ ช่างโหน่งนนไอนนจำปาครับผม
ปากกาแดลบองโอยโมเนียงนาตุก
ทั้งตู้เบสแล้วก็เสียงกลางครับมาจาก
กรอมคลาย
ช่างโหน่ง
ก็ไม่อะไรเนียงเลยเลียหายกันลอเนอสระตะลุม โอ้ยบองเมียนความโศกน้องสงสารกระหม่อมทำไม บองพลิกปีอันใหญ่ถ้าปริงสรายเนียงมันดอน ปริงเนียงเวียเตียปรีบดอยตระกัน ก็ไม่กังวล เกิดดอนเลียงเลยปากกาแดลบองอ้อยโมเนียงนาตุกกรอมคลายก็ไม่อะไรเนียงเลยเลียหายกันลอเนอ สระตะลุง
พอแล้วครับ ฮะ
กินข้าวก่อนครับ
เดี๋ยวให้นักดนตรีมาก่อนให้นักดนตรีเปิดเปิดเปิด เด็ก
เดี๋ยวผมไปเอาข้าว
เองใส่เสื้อมาผิดวงหรือเปล่า
เอาไปงานเช้ามา เขาไม่แจกอ่ะ
เองต้องอุดหนุนเขาบ้าง
คุยแล้วเขายังไม่แจกเขายังไม่มีไซส์ <laughs>
โอเคครับผมนะ เดี๋ยวปิดก่อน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  พอครับประมาณนี้ครับสำหรับณัฐชนซาวครับผมนะครับเจ้าของงานครับนะเจ้าของงาน
ไม่ได้คุยกันเลย
อันนี้ก็ประมาณนี้เปิดเบาๆครับ
นานๆจะทีนึง
เงียบเลย
นี่ครับ อีก4ใบอยู่นี่อยู่ตรงนี้นะฮะ
เมียตัวตามคนคอยก็
อ๋อนี่อยู่ตรงนี้หมด ถ้าตู้ตราม
ฮะ
มัน
ก็นี่เดี๋ยวเขาไว้ตรงนี้หมดนี่แท่นวางมีหมดเลย เอาข้าวมาให้นักดนตรีเขากินก่อนเลยครับ
คือเฟซมันก็ติดต่อได้ปกติเลย
นี่ลูกพี่ลูกน้องเลย
นั่น
ลูกพี่ลูกน้องเลย
โอเค รอเวลาทำการแสดงเนาะมงคลเนาะ ไม่นะ รอเวลาทำการแสดงอย่างเดียว 2 ทุ่ม แต่พากันมาตั้งแต่หัวค่ำมาเผาหัวก่อน มาเผาหัวเจ้าภาพ
ไม่ถ้าให้เริ่มเร็วก็ได้ ถ้าพร้อมเริ่ม1 ทุ่มนะ
ผมไม่รู้เลยนะว่าเกิดจากอะไร